อัปเดตข่าวสาร เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
คลังเผยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จกว่า สิบสองจุดห้า ล้านราย เริ่มใช้สิทธิ์ได้ หนึ่ง เมษายนนี้ พร้อมเช็ครายละเอียดสวัสดิการที่ได้รับผ่านบัตรประจำตัวประชาชน มีใครได้รับสิทธิ์อะไรบ้าง ฟังรายละเอียดในคลิป วันนี้นายพรชัย ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง เปิดเผยว่า ความคืบหน้าเกี่ยวกับผู้ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติ ตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ดำเนินการยืนยันตัวตนแล้ว โดยข้อมูลล่าสุดพบว่ามีผู้ผ่านเกณฑ์ที่ยืนยันตัวตนจำนวนทั้งสิ้น สิบสองจุดห้า ล้านราย ซึ่งผู้ผ่านเกณฑ์ยืนยันตัวตนสำเร็จท่านจะสามารถใช้สิทธิ์ได้วันที่ หนึ่ง เมษายน โดยใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชน ส่วนผู้ที่ผ่านเกณฑ์ที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนนะคะ ยังคงสามารถไปยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคาร และสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตามวันที่กระทรวงการคลังกำหนด สำหรับสวัสดิการที่จะได้รับในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่มีดังนี้ หนึ่ง วงเงินค่าซื้อสินค้า สามร้อย บาททุกคนเท่ากันหมด สอง วงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มจำนวน หนึ่งร้อย บาท ต่อ สาม เดือนปกติได้ แปดสิบ บาท วงเงินค่าเดินทางระบบขนส่งจำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ต่อคนต่อเดือน โดยสามารถใช้โดยสารได้กับระบบขนส่ง แปด ประเภทได้แก่ รถขสมก รถบขส รถไฟฟ้า บี ที เอส รถไฟ รถเอกชนร่วมขสมก รถเอกชนร่วมบขส รถสองแถวรับจ้าง รถโดยสาร เรือสาธารณะโดยไม่จำกัดวงเงิน ตามประเภทรถ บรรเทาภาระค่าไฟฟ้า อุดหนุนค่าไฟฟ้า สามร้อยสิบห้า บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน มาตรการบรรเทาค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ